สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผมที่รับชมอยู่ในแฟนเพจของดอมชัยพลนะครับพี่น้อง ที่บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ เอาปูนมาลง หัวหน้าเทศหนังพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ซ้อมเพิ่งเสร็จครับผม น้องแบงค์
ครับสวัสดีครับวินครับ
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
เมื่อยจนวิน
อ่าขอบคุณแฟนคลับ
เมื่อยไหลไข้ย่อย พี่แม็ก
เออแมนกับแมน อ่าขอบคุณแฟนคลับนะคะของพี่แมนสุรชัยนะคะโอนค่าเครื่องดื่มมาให้
ฝากครับ
สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทนี้เราจะไปซื้อ ได้ปะบุ๊ ไม่พอค่ะขอบคุณจากพี่แมนจักรพันธ์อีก หนึ่งพัน บาทค่ะ เอาก็แมนไงจะจ่ายไม่จ่าย
สอบเพิ่งเสร็จครับพี่น้อง
ไม่จ่ายเพลงนี้รู้นะคะไม่เต้น ขอบคุณหมูกระทะนะคะ อีกหนึ่งวัน
ตรงนี้น่าสิเทลานปูนเพิ่มนะครับผมน่าสิเทปูนเพิ่มเฮ็ดเป็นหม้องซ้อมครับพี่น้อง น้องฟิล์มเมื่อยบ่
สวัสดีครับน้องฟิล์มครับ
น้องฟิล์มเมื่อยบ่ โอ้เมื่อยเมื่อย
ถ้าเป็นโรงปูนซอยเพิ่นไป
เมื่อยแต่ว่ากับม่วนเนาะ
เนาะไปโรงปูนเด้ม่วนอยู่เด้ครับฮ้อนฮ้อนแต่ว่าก็ม่วนอยู่
สนุก ลงปูนบ่ไปไปเฮาลงปูนไปไป ถอดเกิบแล้ว ถอดเกิบลงปูนเฮ้ยอย่าอย่า
เพิ่นนี่เฮ็ดอิหยังก่อน เพิ่นเฮ็ดอิหยังก่อน
เพิ่นสิเทปูนเพิ่นอาจสิเทปูนเพิ่มสถานที่เพราะว่า เด็กน้อยแดนเซอร์ค่อนข้างที่สิหลายนะครับเพราะว่า สิได้มีหม้อง
ขยาย
แม่นครับขยายออกโอ้ย แล้วก่อนพี่น้องเมื่อยหลายเต้นเพิ่ง เต้นเพิ่งเซานะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนนะครับบ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนกำลังเฮ็ดหยัง เทปูนแล้ว นี่จะทำอะไรครับพี่แมน
ฮะลาดปูนให้ แดนเซอร์จะได้เต้นได้สะดวกครับตรงนี้
อ๋อป๊าดคือดีแถวหัวหน้าแม่
เพราะหมองนี้มันเต้นยังแง่กันอยู่ มันจำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่แรกว่าสียังบ่ลาด
อืม
เพราะว่ามาคิดเบื้องแล้ว ฝนตกกระยางยาก
ครับ
ครับน้องเวลาสแปรแถวมันมันยังแหย่กันอยู่
อื ม
ถ้ากว้างๆแบบนี้เราจะเต้นเต้นสบายๆ
ครับ
แดนเซอร์มันก็ลอยชีวิตคุณเนาะ มันก็เลยต้องใช้พื้นที่เยอะ
สุดยอด
อันนี้ก็เป็นห้องดนตรีกับห้องซ้อมรำครับ
นะครับ ป๊าดนี่ห้องดนตรีแล้วบ่เนี่ย
ครับ
นี่ห้องซ้อมรำนำ ไอแมนไอแมนไอแมน ขอโอกาสจะคอนนะ
โอกาส
นักร้องมัน
เอาเรื่องไง
โอ้ย เซอร์ ชื่ออะไรครับ
น้องเบียร์หัวใจแฟนครับ
เบียร์หัวใจแฟน น้องเท่ พ่อเท่พ่อเท่พ่อเท่ใช่ไหม
เท่อยู่เนี่ย
อ๋อ สนุกไหมวันนี้สนุกไหมเต้น
อันนี้พี่แค่อยู่เนี่ยพี่แค่อยู่เนี่ย
เต้นสนุกไหม
หนุก หนุกจงเมา
<laughs> นี่แขกข้าม บรรยากาศนะครับสอบเพิ่งเสร็จครับพี่น้องพี่ๆก็แกะท่ารอนะครับผม แกะท่าท่า สอบมืออื่นนะครับ บรรยากาศสดๆที่บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนนะครับพี่น้อง พี่อาร์ตี้เมื่อยอยู่บ่
เมื่อไรครับ
คือเหงื่อแตกแท้
เปียกเบิดเลย
ไอ้เต้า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  <laughs> สวัสดีครับ